โอเค สวัสดีครับอ่า อ่ะ
ขา
นี่ สวัสดีทุกๆคนก่อน อ๋อ แสบตา หมดเหี่ยวใส่ตา โอ้ย สถานการณ์ที่สุรินทร์ตอนนี้เป็นไงบ้าง
เขากำลังจะอพยพกันละ
เหรออพยพไปไหนอ่ะ
อพยพไปอีกจังหวัดหนึ่ง
เอ้า
อยู่ในจังหวัดตัวเองไม่ได้ละ
ไม่ได้อยู่ในจังหวัดแล้วเหรอ
ไม่ได้อยู่ละเพราะว่ารอบสองนี่มันแรง <laughs> ไม่เห็น เดี๋ยวแป๊บนึงนะ <laughs> ลืมดู ปาด สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดี สัญญาณไม่ค่อยดีเลย
ชัดไหมชัดอยู่ชัดอยู่
ทำอะไรครับ มันกระตุกหรือเปล่า
มีกระตุกมีกระตุกอยู่
เนี่ยกระพริบอีกแล้วพี่
เรียบร้อยชี้ไม่ดี
เนี่ย สัญญาณไม่ดีอะทุกค
โอ
น
้
สัญญาณไม่ดีเลย กล้องมันกระตุกเหรอ จะไปอีกแล้วนะ สัญญาณไม่ดีอ่ะ ก็ลองเปิด Wi-Fi ของอะไร อ่าลองดิ เดี๋ยวหน้าเข้าไป
ได้ไหม
ได้ได้ เออ ได้ไหม กระตุกอีกแล้ว
เดี๋ยวก่อนพี่พี่พี่ต้อง ดีไหม
สัญญาณดีค่ะทุกคน
ถูกไหม เพราะพี่จะเล่นตัวนั้นไม่ได้
ไม่ละไม่กระตุกละ
อืม
ทำไมมันมัวมัวจัง ทักทายทุกคนค่ะโอ้กระพริบอีกแล้ว กระพริบไหม ไม่ได้อะกระพริบทำไมอ่ะ ทำไมมันกระพริบอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ สัญญาณไม่ค่อยดีเลยค่ะ ตอนนี้สัญญาณไม่ดี ตอนนี้เรามาเต้นระบำ <laughs> เดี๋ยวนะ
สัญญาณไม่ดี
สัญสัญญาณ
กระตุกไหมลองดูดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ กระตุกไหม กระพริบอีกแล้วอ่ะเกิดจากอะไรเอ่ย มันเกิดจากอะไรเอ่ยสัญญาณ
หญิงแต่งตัวอย่างกับเขาเป็นไอ้เชียร์ลีดเดอร์เต้นหน้ากีฬาสี
มีสัญญาณครับมันไม่มีสัญญาณ <laughs> อ่าสัญญาณไม่ดี อุ้ยเบื่อ มันสัญญาณไม่ดีอ่ะทำไงดี ทุกคนสัญญาณดีหรือยังเอ่ย ทักทายค่ะพี่วินัย ทุกคนสัญญาณดีไหม กระโปรงขาดจะทำไงเนี่ย โอ้ มากันเต็มเลยแล้วก็สัญญาณไม่ดี
สัญญาณไม่ดี
สวัสดีครับผู้สาว ทุกคนจะไปอีกแล้วมันสัญญาณไม่ดีอะทำไงดีอะ อยากมาไลฟ์อะแต่สัญญาณไม่ดีอะทุกคน ทุกคนเราใช้คลื่นของ True Move อะมันไม่ดีเลยอะ เฮ็ดจังไดเนาะ สวัสดีนะคะพี่ช่างเชื่อม พี่วินัย อุ้ยทำไงดี มาได้แป๊บเดียวเดี๋ยวก็จะไปอีกแหละ ไม่ต้องแต่งรถคุณชื่ออะไรเนาะสวัสดีนะคะ วันนี้มาไลฟ์แป๊บเดียวเองนะสัญญาณไม่ค่อยดีเดี๋ยวก็จะไปอีกแล้วเนี่ย ทักทายทุกคนนะคะสวัสดีทักทายทุกคนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ให้หน่อยนะคะ กระโปรงมันเป็นอย่างนี้เนาะ มันไม่ดีแล้วสัญญาณไม่ดีแล้วทุกคนค่ะ เบื่อจังเลยสัญญาณเนี่ย เฮ้ยนอ แป๊บนึง สัญญาณดีหรือยังเอ่ย สัญญาณดีหรือยังคะ น่าจะดีละ เงียบละ เมื่อกี้มันกระตุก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 อยู่อะ สวัสดีทักทายทุกคนนะคะ ดียัง ได้ดูไหม
ถ้าดูมันก็กระตุกเลยนะ
อยากไปนอน ไม่ได้ทำงานเหรอคะ พี่ชื่ออะไรอ่ะ ไม่ได้ทำงานเหรอคะ แป๊บนึงนะ ทักทายสวัสดี ทักทายนะคะ พี่เหินฟ้า
เออดีละไม่กระตุกละ
สวัสดีทักทายทุกคนนะคะ แป๊บนึง
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวไป ยี่สิบสี่หมื่นใช้เวลา สิบนาทีสิบนาที
วันนี้ไปจุดไหน วันนี้มาลำพูนอีกแล้วค่ะพี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปน่านนะคะทุกคน พรุ่งนี้เราจะไปส่งของที่น่านกัน วันนี้มาลำพูนค่ะ พี่เหินฟ้า วันนี้มาอยู่ลำพูนค่ะ วันนี้มาขึ้นของ เดี๋ยวจะไปขึ้นของที่ลำพูนเนี่ยค่ะ ขึ้นของเสร็จแล้ว แล้วพรุ่งนี้เราจะไปส่งที่จังหวัดน่านกัน ไปเลยนะ ไปบึงน่าน ไปน่านอำเภอปัวค่ะ ไปส่งของที่อำเภอปัวค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายทุกคนนะคะ หนูมาไลฟ์ได้แค่แป๊บเดียวเดี๋ยวหนูก็จะไปแล้วนะ มาไม่นาน เพราะว่าต้องรีบไปขึ้นของ เดี๋ยวจะกลับบ้านไม่ทัน ทักทายทุกคนนะคะ ชื่อ ล่างสุด ไม่ใช่ เคเลยนะ
ไม่มีแล้ว
ไม่ไม่ เนี่ย เคเลยนะ
เกียรติศักดิ์
พี่ พี่ อะไรนะ
เกียรติศักดิ์
พี่เกียรติศักดิ์ สวัสดีทักทายนะคะ แลนอยู่แต่สายเหนือเนาะแมนจะอายหนูอยู่แต่สายเหนือค่ะ อยู่แต่เหนือเลยค่ะ เหนือไปทุกจังหวัด ก็ไม่ทุกจังหวัดนะ อยู่ส่วนมากจะส่งอะไรนะ พะเยาก็ไม่ได้ไป ส่วนมากไปน่านแพร่ ลำพูน เชียงใหม่ สวัสดีค่ะพี่ยาวสู่เด้อคนสวยขอบคุณค่ะ วันนี้ พี่ที่นู่นฝนตกกันไหมคะ ไม่รู้ว่าที่จังหวัดน่านน้ำท่วมจะท่วมหรือเปล่า ไม่ไปทางตากบ้าง ทางตากยังไม่ได้ไปเลยพี่พี่เหินฟ้าทางตากนี่
นอกจากเขาไม่ใช้
ทางตากเขาไม่ใช้ขวดกันค่ะ
เขาใช้แก้ว
เพราะว่าคู่คู่แข่งมันเยอะ
ถ้วยแก้ว
ใช้เป็นถ้วยแก้วส่วนมาก คนทุกจังหวัดตัวนี้ <laughs> ไม่หนูวิ่งแต่แต่เหนือ หนูว่าอะไรนะ เดือนหน้าหนูว่าจะไปหาแม่ที่สุรินทร์แต่ก็ดูแล้วสถานการณ์ไม่น่าจะไปได้ละ ตอนนี้กำลังตึงเครียดกันหนักเลยแย่จัง คิดถึงแม่ ว่าจะไปเดือนหน้าเนี่ย น่าจะไม่ได้ไปแน่เลย พี่เกียรติศักดิ์อยู่จังหวัดอะไรคะ ฝนตกไหมแต่ละจังหวัด หนูมาแป๊บเดียวเดี๋ยวหนูก็จะไปอีกแล้วเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวถ้าจะได้นั่งไลฟ์นานๆก็น่าจะอยู่ที่จังหวัดน่านนะน่าจะได้นานอยู่ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศจังหวัดน่านกันนะพรุ่งนี้ ไปส่งของให้ลูกค้าอยู่อำเภอปัวจังหวัดน่าน อ๋อ พี่เกียรติศักดิ์อยู่อุบล พี่เกียรติศักดิ์เคยเข้ามาในไลฟ์นี้ไหมคะ หนูจำไม่ได้ หรือว่ามาเคยมาแล้ว
ทีมงานเขาเก็บกองละ
<laughs> เดี๋ยวหนูพามาดูบรรยากาศ ทุ่งนา นาทาง ทางเหนือ เขาก็ดูอยู่บ้านเขาก็ดูกันเนาะ มืดเนาะทุกคน ดูดูจากดูจากชุดไปขึ้นของทุกคน เป็นไง ขึ้นของชุดนี้โอเคไหม แล้วก็ก้าวอย่างงี้นะ <laughs> ไม่ใช่ หนูเอาชุดมาเปลี่ยน หนูใส่กางเกง แต่ว่าชุดนี้หนูไม่ได้ขึ้นของหรอก นานแล้วมั้ง ใช่ไหมคะอ้าว <laughs> สัญญาณหาย อ้าว สัญญาณหายอ่ะอืม แล้วก็เอาโทรศัพท์ไปทำไมเนาะโอ้ยน้องบักตากล่องนี่ไหมสร้างเนาะพี่น้องน่าเบื่อตากล้องจังเลยอุ้ยตากล้องเอ้ยมันจะถือโทรศัพท์ไปทำไมเนี่ย
เอาลืม
หายกันหมดแล้วมั้งเดี๋ยวเดี๋ยว
อีหมู
นานแล้วมั้งทุกคนเดี๋ยวหนูจะไปแล้วนะหนูว่าสันอยู่ไหนน้องอยู่ลำพูนค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเจอกันที่น่านนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศที่จังหวัดน่านกันอันนี้อะไร
เอาเก็บไปสักอะไร
ไม่ใช่
อะไร
ไม่ใช่มาไม่มันเป็นรูปเหรียญไงเรานึกว่าเขาให้ไม่ใช่ใช่ไหมอายุกี่ปีให้ทายว่าอายุกี่ปีเดี๋ยวจะไปแล้วนะอายุสิบห้าค่ะทุกคน
โอ้ โอ้โหสิบห้าบ้า
อายุสิบห้าค่ะปัญญา
มาไปเร็ว
สามสิบสามพี่ธนาธรหนูจะไปแล้วหนูจะไปขึ้นของแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวจะไปแล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเจอกันที่น่านสวัสดีทักทายทุกคนนะคะสามสิบห้าสี่สิบไม่ถึงสี่สิบบ้าอายุยี่สิบยี่สิบกว่าอยู่บ๊ายบายค่ะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่บ๊ายบายอุ้ยมากันเต็มอ้ามากันเต็ม